ชมใหญ่ไหมใหญ่ไหม เฮ้ย ปาดเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยโอ้โหลั่นอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยหลังจากที่เมื่อคืนนี้เราได้ปลาดุกกันไปนะผมเนี่ยน้ำเริ่มขยับขึ้นขึ้นมาเลยท่านผู้ชมเนี่ย ขึ้นมาเยอะอยู่นะท่านผู้ชมเนี่ยเอาลองดู เข้ากลางวันนะครับผมเนี่ยลองดูตัวอะไรกันนะครับเนี่ยอ่า ดูซิดูซิเฮ้เฮ้ตัวอะไรตัวอะไรฮึบไอ้ มาท่านผู้ชมลองลุ้นกัน มีตัวไหมมีตัวไหม มันต้องมีแน่นอนฮะอ่าลองดูดู ถ้าลั่นๆอย่างเงี้ยนะรู้เรื่องท่านผู้ชมเอ๊ะ เอ๊ะแต่อะไรแปลกๆท่านผู้ชมแต่แลมันเหมือนมีเมือกปลาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเอาเขย่าเขย่าดูก่อน เขย่าดูก่อนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมโอ้โหเขย่าดังปักปักเลยท่านผู้ชมเนี่ยแล้วที่ผมสังเกตดูนะท่านผู้ชมเนี่ยนี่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  มันมีเกล็ดอะเนี่ยเนี่ย อ้าวอย่างนี้ปลาแน่นอนท่านผู้ชมเนี่ยลองดูเลยท่านผู้ชมใหญ่ไหมใหญ่ไหม เฮ้ย ปาดเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชม ครั้งแรกนะผมเนี่ยที่ ปลานี่เข้านี่ท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ยเฮ้ยตายเลยอ่ะ โอ้ปลาชะโดท่านผู้ชมเนี่ยนี่นี่ ดูเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย นี่ท่านผู้ชม โอ้โห ผมยังว่าอยู่แลแปลกๆท่านผู้ชมเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันยันท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหอย่างใหญ่ท่านผู้ชมเนี่ย สุดยอดท่านผู้ชมโอ้นี่ ผมไม่ได้เอาปลามาใส่นะท่านผู้ชมนะปลาธรรมชาติแท้ๆนะผมเนี่ย โอ้สนใจผมเนี่ยจันดักปลาช่างสายล่านะผมเนี่ยสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ